สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สุขภาพนะคะ โชคลาภแล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการงาน การเงิน อ่า และการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ จากการงานกันก่อนเนาะ ขอดูการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ การงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน และ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการนะคะ การงานของคุณภาพรวมการงานในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ High Priestess ค่ะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ภาพรวมการงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะ คนที่ว่างงานอยู่นะคะในเดือนนี้นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ เอ่อ ถ้าหากว่าคุณนะคะกำลังหางานเนาะ ในสายงานของ เอ่อ เขาเรียกว่าทำงานโรงพยาบาลนะคะ การ เอ่อ บำบัดรักษาเนาะ อาจจะเป็นพยาบาล เป็นผู้ช่วยพยาบาล นักเทคนิคการแพทย์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง เอ่อ คนที่ เอ่อ ทำงานเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นงานด้าน การดูแล นะคะ การดูแลเด็ก การดูแล เอ่อ คนป่วยอะไรประมาณนี้ เออ นะ ถ้าหากว่าคุณไป ไปสายงานนี้นะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้ อ่ะ มีโอกาสนะคะ ที่จะได้งานประมาณเดือนนี้เนาะ หรือนะคะ คนที่ว่างงานตอนนี้นะคะ กำลังรองานอยู่นะ บางคนรอที่จะ เขาเรียกว่ารอวีซ่าผ่านเพื่อที่จะไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ ไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างนี้เนาะ รอที่จะ เอ่อ เรียกตัว อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ทำงานต่าง ที่ไม่ได้รองานต่างประเทศเนี่ย ไม่รู้สึกว่า การเริ่มต้นใหม่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเออนะอาจจะเป็นงานที่เป็นเป็นพาร์ทไทม์อ่านะคะเอ่อเป็นงานที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานที่มีระยะเวลาที่กำหนดจ้างอะไรประมาณเนี้ยเอออาจจะได้นะคะ อืมส่วนสำหรับงานที่จะสร้างความมั่นคงนั้นน่ะนะคะอาจเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เนาะสำหรับชาวพิจิกเองนะคะที่กำลังหางานใหม่อยู่หรือว่างงานนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรห้างร้านบริษัทต่างๆในเดือนนี้นะคะมองว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกอยากจะ อยากจะออกอะรู้สึกเบื่อรู้สึกทำตรงนี้แล้ว ไม่ได้เติมเต็ม ความฝันของคุณอืมสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้หรือสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้มันอาจจะไม่ ตรงตามที่คุณต้องการ นะคะเลย เหมือนกับอยากจะออกอะอืมแต่ถามว่าถ้าหากว่าคุณจะออกเนี่ยคุณก็ต้องหางานไว้ก่อนเนาะอืมแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีอารมณ์ประมาณนี้เนาะไม่ได้อยากจะออกเนี่ย นะคะก็มองว่าอาจจะต้องใจเย็นๆอืมในเดือนนี้นะเพราะว่ามันมีความเบื่อความเซ็งอยู่เหมือนกันนะคะอืมอาจจะเป็นความรู้สึก เป็นช่วงเวลาเล็กๆอะค่ะช่วงเวลาสั้นๆถ้าหากว่าผ่านช่วงนี้ไปอาจจะอาจความเบื่อความเซ็งต่างๆมันอาจจะ ลดลงเนาะคือบางคนทำงานตาม passion ของตัวเองเออบางคนเขาเรียกว่าอะไรอะเราเราเปลี่ยนจาก passion กลายเป็น ความรับผิดชอบเรามองแบบนี้นะคะเพราะว่าสมัยนี้เนาะมีงานก็ดีกว่าที่จะว่างงานนะคะอืมนะแล้วก็เอ่อต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยนะคะในเดือนนี้เนาะสำหรับเอ่อคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะตัวคุณอาจจะมองหา เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อการขยับขยายอืมนะคะมองเขาเรียกว่าอะไรมองมองอนาคตข้างหน้าเป็นการวางแผนนะคะอาจจะยังไม่ได้ take action อะไรในเดือนนี้นะแต่เป็นการวางแผนนะคะสำหรับลูกน้องบริวารนะคะในเดือนนี้ก็อาจจะดื้อเงียบสักนิดหน่อยแต่ไม่มองว่าถ้าหากว่าเราใช้ทั้งพระเดชพระคุณนะคะก็ยังสามารถที่จะจัดการให้อยู่ในระบบระเบียบได้นะคะอืมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการเงินของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาใน ไพ่ของการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ และเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในส่วนของ เอ่อ การเงินในเดือนนี้นะคะ มองว่า เอ่อ เขาเรียกว่า ถ้า ถ้าที่ผ่านมามันวุ่นวายนะคะ ถ้าที่ผ่านมามันขัดสนมันวุ่นวาย นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะค่อยๆเริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังคงต้องจัดการแล้วก็วางแผนในเรื่องราวของการเงินอยู่นะคะ ไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่เตือนนะคะ บอกว่า เอ่อ อย่าฟุ่มเฟือย นะคะ ใช้จ่ายหรือว่าวางแผนอะไรให้ ให้รอบคอบอะค่ะ ในเรื่องราวของการใช้จ่าย ส่วนในส่วนของโชคลาภเนี่ย ไม่อยากจะบอกว่าไม่มีเลยนะคะ ไพ่ The Moon ไพ่ อ่า ห้า ไม้เท้าขึ้นมา คือ มัน มัน มันไม่มีเลยอะค่ะ อืม มันจะ มันจะเสียเปล่า อืม นะ ดังนั้นไม่มองว่าในเดือนนี้ถ้าหากว่าคุณจะเริ่มต้นที่จะก่อร่างสร้างตัว หรือว่าเริ่มต้นที่จะ เอ่อ วางแผนนะคะ การใช้เงิน วางแผนการเก็บเงิน วางแผนการ เอ่อ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีในเดือนนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ สองถ้วยค่ะ Hermit นะคะ <coughs> และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ เอ่อ ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ถ้าหากว่า เอ่อ ที่ผ่านมาคุณให้เวลากับครอบครัวน้อยลงนะคะ เดือนนี้นะคะ หันกลับไปใส่ใจคนข้างหลังของคุณ เขารอคุณอยู่นะคะ ในส่วนของสุขภาพเนี่ย ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ เอ่อ สุขภาพช่องท้อง ท้องน้อย เครื่องเพศ ทั้งหญิงและชายนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของสายตานะคะ อ่า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อะไรประมาณนี้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอคำแนะนำค่ะในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Tower นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ Hangman นะคะ และเป็นไพ่สี่ ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะ หนึ่งเลยนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง อ่า นะ ค่าน้ำค่าไฟ นะคะ เออ เนาะ หรือทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ การศึกษาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับการก่อสร้าง สร้างโบสถ์ สร้างพระ สร้างวิหารนะคะ อ่า ทนุบำรุง อ่า ศาสนสถานอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถทำได้เนาะ ก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ